โด เรมีโด โด เรมีโด ฟาโซ ฟาโซ โซฟามีโดโซฟามีโด โดซอน โดซอน คอร์ดง่ายๆค่ะสำหรับมือใหม่นะคะที่เพิ่งเล่นเปียโนนะคะเล่นเพลงนี้ได้เลยในวันแรกค่ะ <laughs> อยากจะพูดถึงประโยชน์ของการเล่นดนตรีนะคะช่วยป้องกันอัลไซเมอร์ค่ะแล้วเพิ่มความฉลาด ให้เซลล์สมองแตกตัวนะคะโดยเฉพาะ คุณพ่อคุณแม่นะคะที่มีลูกเล็กๆอะค่ะควรจะส่งเสริมให้เด็กเล่นดนตรีแทนการเล่นเกมเล่นมือถือนะคะเพราะว่าระหว่างที่เล่นดนตรีเนี่ยมันเกิด เซลล์สมองผ่อนคลายพอเซลล์สมองผ่อนคลายเนี่ยมันเกิดการเรียนรู้นะคะแล้ว ได้ใช้ทักษะมือ ประสานกับความคิดแล้วก็สมองค่ะแล้วเป็นการฝึกสมาธิด้วยนะคะในวัยเด็กเนี่ยข้าเจ้าอะค่ะส่วนใหญ่จะเป็นเป่าขลุ่ยเพราะว่า ต่างจังหวัดเนี่ยค่ะเครื่องดนตรีอะไรเราไม่ค่อยมีใช่ไหมคะสมัยก่อนเนาะก็ เครื่องดนตรีที่หาง่ายที่สุดก็คือขลุ่ยนะคะ แล้วประดิษฐ์เองก็ได้ด้วยไงบางทีก็ประดิษฐ์เครื่องดนตรีเองนะคะขลุ่ยเนี่ยขลุ่ยประดิษฐ์ง่ายที่สุด ข้าเจ้าก็จะ เป่าขลุ่ยในวัยเด็กนะคะแล้วก็ตีกลองค่ะตีกลองที่โรงเรียนนะคะแล้วก็เป่าแมนโดเลียน สมัยก่อนอะไอตัวแมนโดเลียนที่ใช้มือกดอะอันเล็กๆน่ะมันก็คล้ายๆเปียโนนี่แหละ อันนึงแค่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบบาทเองมั้งสมัยข้าเจ้าวัยเด็กอะค่ะแต่ปัจจุบันก็ไม่แพงนะปัจจุบันอาจจะหกเจ็ดร้อยน่าจะไม่เกินพันหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเครื่องดนตรีสมัยนี้มันถูกมากๆเลยนะคะดังนั้นนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเล็กๆนะคะ ควรจะส่งเสริมให้เด็กเล่นดนตรีแทนการเล่นเกมจะเพิ่มความฉลาดแล้วก็เพิ่มสมาธิให้กับลูกของท่านแล้วลูกของท่านก็จะกลายเป็นอัจฉริยะได้ใน วันหนึ่ง นะคะ ข้าเจ้าก็มาฝึกเล่นเปียเปียโนค่ะเปียโนที่ถนนดินสอนะคะ ชื่อวิลล่ามังคลา เป็น hotel hotel มีประมาณ หก ห้องนอนนะคะ ซึ่งเจ้าของเนี่ยก็จะสร้างที่พักแบบคนรวยนะคะ ก็สร้างเหมือนบ้านอยู่สุขสบายสะดวกสบาย แล้วก็มีเปียโนให้เล่นฟรีด้วย ข้าเจ้าก็มาที่นี่แทบทุกวันเสาร์นะคะ มาเล่นเนี่ยรู้เลยค่ะว่าได้สมาธินะคะ แล้วก็ได้เกิดจิตที่โฟกัสอะโฟกัสอ่าแล้วก็ได้ใช้ทักษะมือแล้วก็สมองที่มันประสานกันนะคะ ก็จะช่วยไม่ให้เป็นอัลไซเมอร์ในวัยชราได้นะคะ เพื่อนๆที่มี พ่อแม่นะคะ พ่อแม่ ที่อายุเยอะแล้วอะค่ะ ก็อาจจะซื้อเครื่องดนตรีให้ท่านเล่นที่บ้านได้นะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยสามารถฝึกเล่นได้ง่ายๆนะคะ ใน YouTube มีสอนค่ะ ก็ให้ท่านฝึกฝึกสมองไปจะได้ไม่เป็นอัลไซเมอร์ จะได้ไม่เป็นภาระแก่ลูกหลาน แล้วท่านก็จะได้ความเพลิดเพลิน ได้ฝึกสมาธิให้กับคุณพ่อคุณแม่ไม่ให้ฟุ้งซ่านด้วยนะคะ ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ค่ะ